อันนี้เป็น feed in tariff feed in tariff ก็คือเรื่องของการคำนวณอัตราค่า รับซื้อพลังงานขยะ พลังงานจากก๊าซชีวภาพ พลังงานน้ำ พลังงานลม พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดให้มันมากขึ้นนะครับ Bioenergy นะครับ อันนี้ก็ เมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็เดิมเราก็มีเรื่องศึกษาของ biomass เป็น gasifier นะครับ ก็คือเอาชีววิทยาศาสตร์ แล้วก็ ตัวจุฬาเนี่ยก็จะมีเราจะมีศูนย์พลังงานอยู่ที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีนะครับ ก็เป็นศูนย์ใหญ่ นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วน เดินต้นแบบเดินอยู่นะครับ อันนี้ก็ เป็นงานหลักที่ผมดูแลอยู่กลุ่มนี้นะครับเราก็มีทีมตรวจวัด นะครับ แล้วเราก็รับบริการนะครับ เกี่ยวกับ ตัว Smart Building Smart City นะครับ อันนี้ก็พยายามจะกำลังจะ ได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานกำกับกิจการพลังงานนะครับ ให้ ทำการศึกษานะครับ เพราะว่าเราจะทำการขายไฟระหว่างตึกนะครับ อันนี้คือระหว่างตึกของเราก็คือจำลองเหมือนว่าระหว่างหน่วยงานนะครับ ก็อนาคตถ้าทางเทศบาลมีความต้องการใช้พลังงานมาก ตึกข้างๆ อาจจะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าให้ แล้วก็เสนอขายให้กับเทศบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าซื้อขายตรงกันได้เลย โดยใช้ระบบบล็อกเชนก็คือกำหนดราคาซื้อขายกันนะครับ ใครที่เป็นผู้ผลิตที่เสนอราคาให้เราต่ำสุด เราก็จะซื้อเจ้านั้นนะครับ ภาพอันนี้ก็จะเป็นภาพอนาคตนะครับที่ ตัวนโยบายจากภาครัฐเนี่ยก็อยากให้ได้เดินมาเป็น แบบนั้นนะครับ เพราะว่าที่มีพื้นที่ที่จะผลิตพลังงาน แต่ไม่ได้มีความต้องการใช้มากอะไรเงี้ยนะครับหรือตอนนี้ก็ดูเรื่องของ Energy Storage นะครับการกักเก็บพลังงานก็ถือว่าเป็น งานหลักหนึ่งที่สำคัญนะครับ ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ กำลังได้ ทำการศึกษากันนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีพลังงานเหลือเนี่ย เราก็อาจจะตั้งเป็นศูนย์ charging ให้กับผู้ใช้รถไฟฟ้าได้นะครับอันนี้ก็ Smart Environment นะครับ ก็คือดูเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ ก็มีการตรวจวัดแล้วก็แสดงผลต่างๆนะครับ ก็เป้าหมายหลักก็จะเป็น มหาลัยสีเขียวให้ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นต้นแบบของการอนุรักษ์พลังงานนะครับ
Energy เรื่อง cost ต่างๆนะครับ เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพของเครื่องจักร machine ต่างๆ ให้มันดีขึ้นแล้วก็ใช้พลังงานน้อยลง นะครับ ก็เลยเชิญอาจารย์เนี่ยเข้ามาสำรวจ นะครับควบคู่ไปกับเราว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่อาจารย์คิดเนี่ย ตรงวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับ แล้วก็จะเรียนเชิญอาจารย์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับทางเทศบาล
จุฬาเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่รัฐศาสตร์ค่ะก็อย่างนี้ค่ะก็คือในวันนี้นะคะทางอาจารย์ก็คงจะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการทำโครงการลด การใช้พลังงานที่พลังงานสิ้นเปลืองนะคะอาจจะนำไปสู่ถึงนอกเหนือจากเรื่องของการเปลี่ยนระบบเครื่องจักรแล้วเนี่ยเดี๋ยวอนาคตนะคะอาจารย์อาจจะมีตึกอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นในเรื่องของ Smart Building ในเรื่องของการลดพลังงานเพราะว่าอาคารสำนักงานของเทศบาลเนี่ยก็มีกระจายตัวอยู่ในเมืองด้วยจุดอื่นๆนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นเดี๋ยวอย่างนี้ค่ะถ้าสมมุติว่า ไม่มีอะไรต่อแล้วจะได้ไปดูไซต์เลยนะคะถ้าอย่างนั้นก็จะได้ไปดูไซต์เลยก็ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ